ส่วนเจที่หน้าเหวี่ยงๆคนนี้ชื่อยูมิค่ะ เป็นพี่สาวคนที่2ของมะลิ จริงๆแล้วยูมิเป็นแมวตัวแรกของเราเลยค่ะ เจ๊แกมาก่อนมีโกะอีกนะ แต่ว่าอายุน้อยกว่า1เดือนก็เลยได้เป็นพี่คนรอง ตอนรับมาตัวเล็กมาก วัคซีนก็ไม่ครบนะ ตอนนั้นเราไม่มีความรู้เลย รู้สึกโชคดีมากที่นางยังมีชีวิตรอดจนมาถึงทุกวันนี้ ตอนเด็กๆยูมิเป็นเด็กที่น่ารักมาก นางขี้อ้อน รักพ่อ รักแม่ รักเจมีโกะมากสองคนนี้เขาโตมาด้วยกัน ต้องแสดงความรักต่อกันและกันแบบนี้ทุกวัน และพอย้ายจากคอนโดมาที่บ้านน่ะเหรอ ยูมิก็เอ๋อแบบนี้ทุกคน นางงงกับของใช้ใหม่ๆที่บ้านมาก ยูมิเป็นเด็กที่ชอบกินผักมาก โดยเฉพาะผักใบเขียว แล้วก็ชอบกินมะม่วงมันด้วยนะ ยูมิชอบส่องนกมาก เวลาว่างก็จะนั่งทำหน้ามึนๆแบบนี้ พอยูมิโตมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป นางไม่ใช่เด็กขี้อ้อนคนเดิม เป็นเด็กที่ค่อนข้างเกรี้ยวกราดมากๆ ไม่ค่อยรักมีโกะเหมือนเดิมด้วย จริงๆนะจุดนั้นเราก็รู้สึกผิดมากๆนะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเรางอกแมวเยอะเกินไป จริง ๆ เราก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวไหม หรือมันเป็นที่นิสัยน้องเอง แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าณจุดนั้นที่น้องเปลี่ยนไป เรามีแมว8ตัวไปแล้วนะ อีกหนึ่งอย่างที่ยูมิชอบทำมากๆก็คือการนวด ตอนเด็กๆ นางนวดหัวเรานะ แต่ว่าตอนนี้นางนวดผ้าห่มจะร้อง ความสัมพันธ์ของยูมิกับมะลิอะเหรอ ยูมิไม่ชอบมะลิมากๆ อย่าได้เข้าใกล้เชียวนะ ฉันไม่ชอบแก เราก็เลยไม่ค่อยมีคลิปยูมิกับมะลิสักเท่าไหร่ ตอนแรกเราก็ตัดสินใจแล้วนะว่าจะเลี้ยงแค่ยูมิกับมิโกะ แต่อยู่ๆไอ้ก้อนขาวๆนั้นก็โผล่มา นางชื่อคุณหญิงกุยช่าย ไว้ตอนหน้าจะมาเล่าต่อให้ฟังนะ